ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย versus ฟิลิปปินส์ศึกซี วีลีก สองพันยี่สิบสาม ดูถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลสดวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช็คตารางถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงซี วีลีก สองพันยี่สิบสาม ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกนัดที่สองที่เมืองหวินฟุกประเทศเวียดนาม ระหว่างทีมชาติไทยพบฟิลิปปินส์เชียร์นักตบสาวไทยผ่านทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วัน สามสิบเอ็ด และแอปพลิเคชันโอเน็ตเวลา สิบหกนาฬิกา วอลเลย์บอลหญิงไทยประเดิมนัดแรกด้วยการเอาชนะอินโดนีเซีย สาม เซตรวดขณะที่คู่แข่งฟิลิปปินส์ เมื่อวานนี้แพ้เจ้าภาพเวียดนาม หนึ่งถึงสาม เซต ซึ่งแมตช์ในวันนี้ทีมชาติไทยค่อนข้างเหนือกว่าด้วยประสบการณ์การผ่านทัวร์นาเมนต์ระดับโลกมาอย่างต่อเนื่อง สถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทย versus ฟิลิปปินส์จากการพบกัน ห้า ครั้งล่าสุดนักตบสาวไทยชนะรวด ห้า ครั้งและไม่เคยเสียเซตให้กับทางฟิลิปปินส์เลยแม้แต่เซตเดียว คาดว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนจะสลับใช้ผู้เล่นหมุนเวียนกันลงสนาม ศึกวอลเลย์บอลหญิงซี วีลีก สองพันยี่สิบสาม มีสี่ ชาติเข้าร่วมประกอบทีมชาติไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียทำการแข่งขันกันสองสัปดาห์ โดยสนามแรกที่เมืองหวิงฟุกประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนสนามสอง จะกลับมาเล่นที่สนามสมโภช เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรแกรมแข่งขัน ซี วี ลีกสนามแรกประเทศเวียดนาม วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหกนาฬิกาไทยพบฟิลิปปินส์ คลิกรับชม สิบเก้านาฬิกาอินโดนีเซียพบเวียดนามวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหกนาฬิกาฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย สิบเก้านาฬิกาไทยพบเวียดนาม โปรแกรมแข่งขัน ซี วี ลีกสนามสองจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกาเวียดนามพบอินโดนีเซีย สิบแปดนาฬิกาฟิลิปปินส์พบไทยวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกาเวียดนามพบฟิลิปปินส์ สิบแปดนาฬิกาอินโดนีเซียพบไทย วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก สิบห้านาฬิกาฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย สิบแปดนาฬิกาไทยพบเวียดนาม ช่องทางดูสดวอลเลย์บอลหญิงไทย ดูผ่านทางทีวีช่องวันสามสิบเอ็ด วันสามสิบเอ็ด กดหมายเลขสามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ผ่าน โอเน็ต ดอท เน็ต คลิกที่นี่ แอปพลิเคชัน โอเน็ต